ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นพันธุ์อโวคาโดนะสวยๆนะครับ ตรงหน้านี้ก็เป็นแลมแฮดนะครับ ถัดไปก็เป็นปีเตอร์สันนะครับ
ธันวาสิว่าสิ้น
ผลมาแล้วก็พร้อมลงดินนะครับใครที่สนใจนะครับผลไม้สุขภาพนะครับ ปีเตอร์สันนี่ก็อร่อยนะครับทนแล้งนะครับ ทนร้อนด้วยนะครับ
ขึ้นเครื่องกี่โมงอะ
ถัดมานี่ก็เป็นพิงเคอร์ตันนะครับลูกสีเขียวนะครับผิวขรุขระคล้ายแฮดนะครับ พิงเคอร์ตันนะครับ ก็ส่งทุกวันนะครับ ตัวละ150 บาทนะครับปีเตอร์สัน นะครับ บัคคเนียก็เหลือมาเยอะนะครับ ก็ต้นละ150 บาทเหมือนกันนะครับ ยกเว้นไร้เมล็ดนะครับต้นละ300แต่ไร้เมล็ดช่วงนี้หมดนะครับขายดีมากนะครับ ก็เป็นพันธุ์แปลกใหม่นะครับ ที่ปลูกได้ที่สวนที่สกลนครนะครับของไร่ประณิตานะครับ ก็วิธีส่งก็แพ็คใส่ตะกร้านะครับ ชุดหนึ่ง5 ต้นนะครับค่าส่งก็195 บาทนะครับ เพื่อให้อากาศได้ถ่ายเทนะครับอยู่ในกล่องมันจะ ต้นไม้มันจะอับนะครับ กว่าจะถึงมือลูกค้าแต่ให้ในตะกร้านี้ ต้นเขาจะสดใสอยู่นะครับ เบอร์โทรสวนก็ 0898419115 ทักมาได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ